สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปทุมรัตน์นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีสนามไชยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่จะเข้ามานะคะ ได้เลื่อนลงไปนะคะ เพื่อจะไปนั่งรถไฟใต้ดิน แล้วก็ไป ขึ้นที่วัดมังกรค่ะ ไปกันค่ะ อันนี้สถานีสนามไชย เมื่อกี้เราลงมาตรงที่มิวเซียมสยามอะค่ะ ลงมาตรงนั้นเลยค่ะ
ไปซื้อ
ต้องเอาเหรียญแปะใช่ไหมเปิดแล้ว แล้วก็เดินผ่านช่องมา เราต้องเก็บเหรียญอันนี้ไว้ก่อนนะคะ นี่เราเห็นป้ายไปวัดมังกรนะคะ เราก็ไปตามป้ายเลย
แล้วก็มารอตรง
แล้วก็มารอขึ้นรถตรงนี้ค่ะ
นี้
รถไฟมาแล้วค่ะ เรากำลังรอขึ้นรถไฟ อันนี้วัดมังกรถึงแล้วนะคะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังเลยนะคะเนี่ย จะเป็นรูปที่มันเข้ากับสถานที่ ที่นี่อะค่ะ รูปแต่งชุดแบบจีนนะคะ ออกศาลค่ะ ออกศาลวัดมังกรกมลวาส เดี๋ยวเราใช้เหรียญหยอด ตู้เปิด แผ่นนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นภายในสถานีค่ะ ก็เป็นเกี่ยวกับมังกรนะคะ สื่อเป็นสัตว์เทพเจ้า เป็นสัญลักษณ์การนำมาซึ่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองค่ะ ก็เลยถูกนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ในการตกแต่งภายในสถานีวัดมังกรนี้ค่ะ เราขึ้นรถไฟใต้ดินที่สถานีมังกรแล้วก็เดินขึ้นมาบนดินนี้นะคะ แล้วก็มาเจอตลาดค่ะ ตลาดเยาวราชเนาะ แล้วเรามาหาอาหารทานกันค่ะ แล้วก็มาเจอร้านนี้ค่ะ เป็นร้านอาหารแบบจีนๆนะคะ
ซงเต๋อ
ชื่อร้านอะไรนะคะ
ซงเต๋อ
ซงเต๋อ ซงเต๋อ นี่เมนูอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะแยะเลย เราออเดอร์นะคะ ก็มีสามก๊กนะคะ ของทานเล่นนะ มีสามก๊ก มีซาลาเปาทอดฮ่องเต้ มีฝันโก ทานเล่นนะคะ แล้วก็ที่เป็นอาหารจานหลักก็มีข้าวหมูสามชั้นคั่วพริกกระเทียมค่ะ มีเสี่ยวเปาโอ่ทึงค่ะ แล้วก็ของหวานเราสั่งโอเอ๋วภูเก็ตค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
แล้วก็มีกาแฟด้วยนะคะ เราสั่งลาเต้มาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ออเดอร์มาแล้วนะคะ ได้มา3อย่างแต่ยังไม่ครบนะคะ มีสามก๊กค่ะ เผือกนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายทอด อันนี้เป็นหัวไชเท้าทอดค่ะ อันนี้เป็นซาลาเปาฮ่องเต้ทอดค่ะ อันนี้เป็นเปาเปี๊ยะ มาทุกคนมาทานด้วยกันเลยค่ะ นะคะ อร่อยอร่อย อันนี้กุ้ยช่ายทอด อันนี้สามก๊กนะคะ เป็นจานสาม อร่อยเลยค่ะ ส่วนอันนี้หัวไชเท้าทอด อันนี้ไม่ค่อยได้เคยทานเลยนะคะเนี่ย อันนี้หมูสามชั้น
คั่วพริก
คั่ วพริกนะ อร่อยเค็มเค็มไปนิดนึง มาดูอันนี้ ซาลาเปาทอด ฮ่องเต้ โอ้ยไส้ลาวา โอ้มีไส้ลาวาด้วย อันนี้มันเป็นของหวาน เราชิมได้ กรอบอร่อยค่ะ ปอเปี๊ยะ
พอเปียกค่ะ
ปอเปี๊ยะไส้ อะไร ไส้ผัก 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 กรอบมากค่ะ ต่อไปเป็นรายการของหวานนะคะ มีเสี่ยวเปาโอถึงนะคะพร้อมนมข้น
แต่ถ้าได้ฉายที่อันเดียวจริงๆ ไอ้นี่มากเลยนะ
แล้วก็โอเอ๋วภูเก็ตค่ะ
ดีดีดี
มาชิมด้วยกันค่ะทุกคน
มันแย่กว่าเฮาแค่ว่า
แล้วก็ใช้นมข้นราดนะคะ
มันไกลรถใต้ดินกว่าแค่นี้เองแต่ว่าเรารู้สึกว่าที่เหลือมันดูแบบโอเคกว่า
เสี่ยวเปาโอถึงมันเป็นยังไง ลองชิมดู
มันดูเป็นที่แบบที่ของใหม่ ตอนนั้นคือเรายังต้องมาแบบแบ่งล็อบบี้กับ
ใช้ตัวช่วยค่ะ
คนที่มาดูหนังแล้วคนที่จะแบบมาดูกลางจออะไรเงี้ยมันแบบ
อร่อยที่มีน้ำตาลทรายอะไรนะละเอียดละเอียด
ขออนุญาตครับปั่นโก
เออใช่ที่เหลือ
ยังไม่หมดเลย
แต่กูร้ายอ่ะ
ดูโอเอ๋ว โอเอ๋วภูเก็ต
อ๋อเหรอมีนี่ด้วยเหรอ
มีวุ้น มีถั่วแดง น้ำแข็งใส มีน้ำหวาน มีเฉาก๊วย ถั่วแดง อร่อย หวานชื่นใจ
ปกติเลย
เย็นๆเหลืออีกอย่างนึง
ฉายกรกฎา
ของคาว เพิ่งมาเสิร์ฟ
มันทันด้วยเหรอ
ฟันโกฟันโกอ่ะ
ไม่งั้นคือทุกอย่างอะต้อง
อันนี้กินข้าวกินข้าวกินหวานสลับกันไปเลย
cutting คือต้องเสร็จแบบ 2 อาทิตย์ทำสี1 อาทิตย์ทำเสียง1อาทิตย์
ลองชิมดู ไส้อร่อย
ขอให้น้องได้ถ่ายพฤษภาจริงๆแล้วกัน
แป้งนุ่ม
แต่ว่ามันมีดูมีของใหม่เยอะ
ๆอันนี้อร่อย ไปค่ะ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในวัดกันค่ะ เราก็ต้องสแกนก่อนนะคะ ตามมาเลยจ้า ทุกคนตามกันมาเลยนะคะ เราขึ้นมาที่สถานีวัดมังกรนะคะ แล้วเราก็เดินเข้าไปในตลาดค่ะ ไปทานอาหารที่ร้านอาหาร ในซอยเก่าอะค่ะก็เดินชมตลาดนะคะ ไปซื้อขนมแบบไหว้ตรุษจีนมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินเลยมานะคะ ทางขวามือนี้มาที่วัดมังกรหรือวัดเล่งล่ายยี่ค่ะ มาสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะลากันไปก่อนแล้วค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากให้กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้า วันนี้ก็จะลากันแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ